สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือคุณแม่ขออนุญาตลงลงคลิปสุสานของการเสียชีวิตหลังจากการเสียชีวิตของคนประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะมีหลุมฝังศพลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นอันนี้เก่าแก่ค่ะ อันนี้วันนี้คุณป๋าพาคุณแม่มามาเคารพศพปู่ย่าตายายของแกนะคะ ถือว่าแกก็ให้เกียรติเราเหมือนกันนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ สมัยเก่าๆแก่ๆเลยนะคะ เป็นสุสานของคนฝรั่งเศสค่ะ นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพาพา where you go อันนี้
There.
โอเค ป๋าพา
Here is a small, uh, I don't know the name in English, but it, no, no, it's not for fire.
for fire
We, it's a hole, deep hole,
อืม
and we put the dead people like this,
อ๋อ
under the ground. You know.
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเป็นปะเอ่อที่ประตูค่ะว่าเป็นอุโมงค์นะคะที่ข้างใต้เข้าไปก็จะมี